สวัสดีค่ะ วันนี้แก๊งขนมมีรูจะพาทุกคนไปรับชมหอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ไปรับชมกันเลย เมื่อเราเข้ามาที่หอสมุดแล้ว ทางประตูจะมีเครื่องสแกนบาร์โค้ดเพื่อรักษาความปลอดภัยของการใช้งานหอสมุดค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่โซน เอ หนึ่ง ของหอสมุดนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่มีการรวบรวมหนังสือเกี่ยวกับวารสารต่างประเทศ วารสารวิชาการ ซึ่งโซนนี้จะเป็นพื้นที่เงียบนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้มาอ่านหนังสือ ต่อไปจะเป็นโซนชั้นที่สอง โซน เอ สอง ซึ่งจะรวบรวมหนังสือหมวดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมวดคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศึกษา อาเซียน เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ หอสมุดกลางยังมีโซนให้นักศึกษาสามารถค้นคว้าหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตได้ ต่อไปเราไปดูกันต่อในชั้นที่สาม จะมีห้อง mini theater ซึ่งเป็นห้องภาพยนตร์ที่มีการฉายหนังให้นักศึกษาได้ดูเพลิดเพลินกันค่ะ หอสมุดเรามีมากกว่าบริการยืมคืนหนังสือ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย